เกิดอะไรขึ้นเมื่อรัฐบาลอินโดนีเซียสั่งห้ามขาย iPhone สิบหก ทุกรุ่นในประเทศอินโดนีเซีย โอ้มีข่าวนี้ออกมาตอนแรกอ่านทีแรกตกใจเลยครับ อินโดนีเซียออกคำสั่งแบน iPhone สิบหก ทุกรุ่น ห้ามจำหน่ายในประเทศ ผมเห็นแต่หัวข้อข่าวทีแรกผมก็เข้าใจว่า เอ๊ะ หรือว่า iPhone สิบหก จะมีปัญหาเรื่องของความปลอดภัย แล้วที่เราถืออยู่ในมือนี่คืออะไรล่ะ <laughs> ใจเย็นฟังข่าวก่อนนะฮะ รัฐบาลอินโดนีเซียตอนนี้ออกคำสั่งห้ามขาย iPhone สิบหก ทุกรุ่นในประเทศ รวมไปถึงสินค้า Apple ที่เพิ่งเปิดตัวด้วย นั่นก็คือ Apple Watch Series สิบ ด้วยนะครับ โดยกระทรวงอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียให้เหตุผลว่า Apple เคยให้คำมั่นเรื่องการลงทุนในประเทศอินโดนีเซีย ในจำนวนวงเงิน หนึ่งร้อยเก้า ล้านดอลลาร์ แต่ตอนนี้ Apple ยังลงทุนไม่ครบตามจำนวนที่บอกไว้นะครับขาดอีกประมาณ เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือว่าลงไปแล้ว เก้าสิบห้า ล้านก็ไม่รู้นะ อันนี้รายละเอียดผมไม่ชัวร์ ถ้าหาก Apple ได้ลงทุนในประเทศครบตามจำนวนที่เคยแจ้งไว้ทางการอินโดนีเซียจะพร้อมอนุญาตให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้มาขายอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะฮะ คำถามคำถามถามแรกเลย คนที่ซื้อ iPhone สิบหก จากต่างประเทศ แล้วหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นชาวอินโดนีเซียที่ซื้อจากต่างประเทศแล้วเอาเข้าอินโดนีเซียได้ไหมนะครับ ทางการอินโดนีเซียบอกว่า iPhone สิบหก ที่เปิดการใช้งานส่วนตัวแล้วเข้าประเทศได้ไม่เกินคนละสองเครื่อง แล้วเครื่องนั้นจะถูกบันทึกไว้ในข้อมูลการเข้าประเทศของคุณ นะฮะและจะต้องมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ภายหลังอีกว่า iPhone เครื่องนั้นยังอยู่หรือไม่ถ้าหากคุณซื้อมาแล้วเอาไปขายต่อจะมีความผิดทางกฎหมายทันที รวมไปถึงพัสดุที่ส่งจากต่างประเทศเข้ามายังในอินโดนีเซียทุกที่ทุกอ่องจะต้องได้รับการสแกนว่ามี iPhone สิบหก อยู่ในนั้นหรือไม่เพื่อป้องกันการสั่งจากต่างประเทศเข้ามาเรียกว่าเข้มงวดกันสุดๆเลยนะครับงานนี้ก็เป็นเหมือนการแบบว่าเอาคำสั่งห้ามขายมาเป็นตัวประกันเพราะว่าต้องการให้ Apple ทำตามสัญญาที่บอกไว้นั่นเองนะฮะลงทุนหนึ่งร้อยเก้าล้านดอลลาร์โอ้โหเดี๋ยวนี้คือผมไม่แน่ใจนะเราเราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหม <laughs> หรือว่า Apple จะยอมไหมเรื่องนี้ Apple อาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นเราก็ไม่ต้องก็ได้งั้นเราก็ไม่ขายก็ได้เอ้ยแต่อินโดนีเซียเนี่ยยอดขายเยอะนะครับสมัยก่อนเนี่ย บี บี เนี่ยนะฮะ BlackBerry เนี่ยนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียเพราะประเทศอินโดนีเซียเนี่ยภูมิประเทศของเขามันเป็นเกาะเล็กๆครับการสื่อสารเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการส่งแชทได้เนี่ยมันประหยัดค่าสื่อสารมากๆมันถูกกว่า เอส เอ็ม เอส มันเสียค่าเน็ตรายเดือนแล้วก็แชทกันเอาใช่ไหมครับผ่าน บี บี คนที่อยู่ในอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะสื่อสารกันด้วยแชทเขาจะไม่โทรหากันเพราะว่าค่าโทรในแต่ละเกาะแต่ละเกาะเนี่ยมันกลายเป็นโทรทางไกลค่าโทรมันจะแพงมากนะครับพวกแอปแชทส่วนใหญ่ก็จะโด่งดังมากๆในอินโดนีเซียสมัยก่อน มาถึงตอนนี้นะครับไม่รู้ว่า iPhone เนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยจะโด่งดังมากน้อยแค่ไหนในอินโดนีเซียนะครับแต่ที่แน่ๆคือ Apple ได้ออกมาชี้แจงประเด็นนี้นะครับว่าบริษัทยังคงยืนยันครับเราจะลงทุนในอินโดนีเซียต่อไปนะฮะแล้วก็จะรีบแก้ไขเรื่องนี้เพื่อให้ iPhone สิบหก มาขายในประเทศอย่างรวดเร็วที่สุดช่วงนี้เครื่องหิ้วเครื่อง อี แอบ ในอินโดนีเซียน่าจะทำกำไรเป็นพิเศษ <laughs> รอดูกันนะครับไม่รู้ว่าจะมีปัญหานี้แล้วเขาจะปราบปรามกันยังไงนะครับใครจะไปเที่ยวอินโดนีเซียตอนนี้ถือ iPhone ไปคุณอาจจะโดนเจ้าหน้าที่สอบถามเข้มๆแล้วก็ตรวจเครื่องคุณแบบเข้มๆหน่อยนะฮะอย่าเข้าใจผิดเขากำลังมีปัญหากันอยู่เขาก็เลยต้องมาเข้มงวดกับคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรครับถือเข้าประเทศได้ถ้าถือออกมาก็ปลอดภัยแต่ถ้าถือเข้าไปแล้วไม่เอาออกมาเราโดนแน่ครับ